สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคจะพา เพื่อนๆชมผัดหมี่ซั่วใส่ผักกาดขาวค่ะ ใส่ผักอะไรก็ได้นะ ผัดหมี่ซั่วน่ะจะใส่ ต้นกุ้ยช่ายคะน้า กวางตุ้ง ใส่ได้ทุกผักเลย คือวันนี้เคียมีแต่ผักกาดขาวก็เลยใส่ผักกาดขาว นี่นะคะ เส้นหมี่ซั่วเป็นเส้นหมี่ซั่วราชบุรีเหนียวนุ่มมากอร่อยมากเลยค่ะแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีกลิ่นเหม็นโรงงานอ่ะ อันนี้นะคะ ก่อนจะผัดเราต้องไปทำการต้มเส้นหมี่ซั่วให้นิ่มก่อนไม่ใช่ว่าจะผัดเอาไปผัดแบบ เป็นก้อนๆอย่างนั้นไม่ได้นะ มี เพื่อนบ้านเคลียร์ ที่อยู่ในเขื่อนน่ะเขาเคยผัดเขาไม่ได้ไปลวกเขาผัดอย่างนั้นเลยอ่ะโอ้โหมันจะกินได้ยังไงมันก็เส้นแข็งมากเลย ต้องต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาเส้นหมี่ซั่วลงไปต้มต้มแล้วพอเส้นนิ่มแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำเปล่า ล้างเสร็จแล้วเราก็ใส่ไอ้ตะแกรงที่มันมีสะเด็ดน้ำอ่ะ แล้วเราก็มาผัด ก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ ใส่กระเทียมพอกระเทียมเหลืองแล้วเราก็ใส่ผักพร้อมเครื่องปรุงลงไปเครื่องปรุงก็มี น้ำตาลนิดหนึ่งผงชูรสน้อยหนึ่งแล้วก็ น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาว หรือว่าซอสอะไรก็ได้ อย่าใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มเค็มแล้วไม่อร่อยนะผัดหมี่ซั่วนะ ถ้าเส้นเค็มแล้วไม่อร่อยเลย เพราะว่าเส้นเดิมมันก็เค็มอยู่แล้วเราต้องต้มต้มแล้วก็ไปล้างจนกว่าจะหายเค็มอ่ะ ต่อจากนั้นเราก็พอกระเทียมเหลืองแล้วเราก็ใส่ผักลงไปก่อนใส่ผักลงไปแล้วเราก็ใส่ตามด้วยหมี่ซั่วเลยหมี่ซั่วที่เติมปรุงเครื่องปรุงไว้อ่ะ พอเราก็ผัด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 ให้ได้ความร้อนให้หมี่ซั่วมันได้ความร้อนพอผักสลบแล้วก็เอาขึ้นเลย เนี่ยค่ะ เส้นจะเหนียวนุ่ม หมี่ซั่วราชบุรีเส้นเหนียวนุ่ม นี่ค่ะชวนเพื่อนๆมากินหมี่ซั่วผัดผักกาดขาวด้วยกันค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย